บ้างคะ
ค่ะคือต้องเรียนว่าการมาร่วมทริป ฝรั่งเศสอิตาลีครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาในฐานะของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากเปลี่ยนบทบาทที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเรียนว่าเป็นโอกาสดีของประเทศไทยนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญนะคะกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็การ ดึงเอาการค้าการลงทุนของต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยนะคะต้องเอ่อเป็นการมาครั้งนี้ค่ะเห็นการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เห็นการเจรจาระหว่างผู้นำประเทศไทยกับผู้นำของฝรั่งเศสแล้วก็ การที่มีการเจรจาระหว่างนายกรัฐมนตรีกับ แบรนด์ชั้นนำของโลกเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าการเยือนต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับประเทศไทยหลังจากที่เราเนี่ย ห่างหายไปจากเรดาร์จอเรดาร์ของโลกมานานนะคะก็ท่านได้ใช้โอกาสนี้ในการที่จะสื่อสารกับโลกถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้แต่ละประเทศและแต่ละบริษัทได้เห็นถึงทิศทางการดำเนินนโยบายแล้วก็เห็นโอกาสการลงทุนในประเทศไทยนะคะที่เราต้องพยายามที่จะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามานะคะรวมถึงการที่ท่านเองนะคะมาในวันนี้นะคะก็ถือว่า เป็นการสร้างโอกาสของพี่น้องประชาชนคนไทยในการที่จะทั้งส่งออกนะคะสินค้าไทยแล้วก็การที่จะสร้างงานสร้างอาชีพในประเทศไทยดังนั้นที่มาทั้งหมดนี้คือการพูดถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จะขับเคลื่อนทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมของประเทศของเราในฐานะของรัฐมนตรีที่ดูแลทั้งกรมประชาสัมพันธ์นะคะแล้วกำกับดูแลช่องเก้าช่องสิบเอ็ดเองก็ถือว่า สื่อเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะนำความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไปขยายผลนะคะในช่องทางต่างๆเพื่อสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงนโยบายของรัฐบาลรวมถึงผลพลอยได้ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับในครั้งนี้ค่ะซึ่ง มาครั้งนี้นะคะนอกจากจะเห็นโอกาสของประเทศไทยก็ยังเห็นสไตล์การทำงานของท่านอย่างใกล้ชิดว่าได้มีโอกาสเข้าร่วมทุกการประชุมนะคะก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเรียนว่าตัวของดิฉันเองก่อนที่จะมา ทำงานรับรับหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็เคยได้อยู่ใน แวดวงของข้าราชการที่ทำงานเตรียมประเด็นสำหรับผู้นำประเทศที่จะไปพบปะหารือปกติแล้วนะคะอันนี้เล่าเกร็ดในการทำงานร่วมกันกับท่านคือการบรีฟนายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้นำประเทศเราเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลาทำความเข้าใจนิดนึงแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีสามารถที่จะเข้าใจในเวลาสั้นประมาณสัก สองถึงสาม นาทีค่ะเข้าใจประเด็นแล้วก็พอที่อยู่บนโต๊ะเจรจาสามารถที่จะพูดถึงเนื้อหาได้ในเชิงลึก รวมถึงบางประเด็นที่ไม่ได้มีการเตรียมเนื้อหามาก่อนท่านก็สามารถที่จะพูดคุยได้อย่างราบรื่นนะคะจน ตอนที่มีการพบกันกับทางประธานาธิบดีฝรั่งเศส คุยกันถูกคอจนกระทั่งว่ามีการหานำไปสู่การหารือแบบ four eyes คือตัวต่อตัวแล้วก็พอออกมาก็บรรยากาศดีนะคะก็ได้พูดคุยกันด้วยความ ฉันมิตรกันนะคะสร้างแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ในการประชุมหลาย ๆ การประชุมเนี่ยท่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงประเด็น พูดคุยสามารถที่จะ เข้าถึงเนื้อหาแล้วก็จบการเจรจาได้เร็วนะคะถ้าต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลที่เพียงพอต่อการหารือค่ะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากค่ะที่ได้มาติดตามในครั้งนี้ค่ะ